เป็นกรดไหลย้อนเป็นริดสีดวง ถ้ากินข้าวเหนียวเยอะเนี่ยค่ะข้าวเหนียวมันเป็นแป้งเนาะยิ่งเหนียว แล้วก็คนกรดไหลย้อนเนี่ย ท้องอ่ะการเผาผลาญต่ำอยู่แล้วเนาะดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้อ่ะอาจจะกินข้าวเหนียวนั่นแหละแต่ลดปริมาณการทานลงนะจากปกติกินเยอะๆกินมากๆท้องอืดเนี่ยค่ะให้ลดลงมาสักครึ่งหนึ่งก็ได้นะคะเพราะว่าคนที่เป็นกรดไหลย้อนริดสีดวงเนี่ยก็คือกินพวกแป้งน้ำตาลหรืออาหารย่อยยากสิ่งไหนบ้างที่ทำให้ท้องอืดนะคะเช่นข้าวเหนียวหรือ ข้าวสวยก็อืดได้ถ้ากินเยอะเกินไปข้าวเหนียวนะคะมันเหนียวเนาะมันแน่นแล้วก็พวกขนมจีนเนี่ยคนเป็นกรดไหลย้อนอย่ากินเยอะนะคะขนมจีนมันจะเป็นแป้งแล้วก็ทำให้ย่อยยากหรือก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่นะเส้นใหญ่เนี่ยจะย่อยยากนิดหนึ่งถ้ากินก็กินวุ้นเส้นเอาแทนดีกว่านะมันจะย่อยง่ายหรือแม้ก๋วยเตี๋ยวธรรมดาเส้นเล็กเนี่ยก็ย่อยยากได้เหมือนกันเพราะว่าอย่างมันเป็นแป้งไงเนาะแป้งทุกอย่างขนมปังเนี่ยกินเยอะๆมันก็อืดเป็นริดสีดวงก็คือมันแน่นมากอุจจาระมันตันมันแข็งพอมันแข็งปุ๊บมันถ่ายยากอยู่แล้วไงนะข้าวเหนียวก็ต้องลดอ่ะถ้าบ่ลดก็บ่หายแล้วก็ลดของทอดของมันของหวานของเผ็ดจัดนะคะนมวัวงดได้งดท้องอืดทำยังไงให้ท้องอืดให้หายถ้าท้องอืดไม่หายยังไงก็กรดไหลย้อนไม่หายกรดไหลย้อนก็คือท้องอืดอย่างหนึ่งนั่นแหละก็คือน้ำในท้องกระเพาะมันเยอะย้ำย่อยมันเจือจางเนาะตามนี้